สวัสดีครับ เช็กดวงยืนหนึ่งวันนี้ประจำวันอังคารที่ 4 กรกฎาคม 2566 แรม 2 ค่ำเดือน 8 วันกุลไม่ถูกกับมะเสงครับ วันนี้ดาวพุธยกเข้าสู่ราศีกรกฎเวลา 22:59 น.คุณที่เกิดปีกุลวันนี้เฮงยืนหนึ่งในเรื่องของการงาน มีผู้ใหญ่ส่งเสริม มีช่องทางการงานใหม่ๆ มีความเจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าคุณที่เกิดในปีขานโดดเด่นในเรื่องของความรักใครที่โสดมีโอกาสพบเจอความรักจากการติดต่อประสานงาน คุณที่เกิดในปีมะแม่โดดเด่นในเรื่องของการลงทุน และยังมีโชคจากเพศตรงข้ามครับ เวลามงคลในวันนี้คือ 5 นาฬิกาถึง 7 นาฬิกา 13 นาฬิกาถึง 15 นาฬิกาและ 21 นาฬิกาถึง 23 นาฬิกาทิศใต้ทิศตะวันตกเฉียงเหนือและทิศตะวันออกเป็นทิศมงคลรับพลังบวก สีมงคลวันนี้สีส้มเป็นสีแห่งโชคลาภการเงินที่ดีครับ สีเขียวหมายถึงสุขภาพแข็งแรง สีฟ้าและสีน้ำเงินมีผู้ใหญ่ส่งเสริมสนับสนุน มูให้ปังเพิ่มพลังให้ชีวิตวันนี้ไปกันที่ศาลเจ้าพ่อเสือบริเวณเสาชิงช้านะครับ ไปที่นี่จอดรถเรียบร้อยแล้วเดินเข้าไปด้านใน ซื้อชุดไหว้ในศาลเจ้าได้เลย มีให้ครบจบในที่เดียว จะเป็นกระดาษเงินกระดาษทอง น้ำมันตะเกียง หรือว่าจะเป็นเทียนแดง เข้าไปแล้วจุดธูปสักการะกราบขอพรจากเสาฟ้าดินทีตี่แป่บ้อ เข้าไปด้านในอธิษฐานจิตถวายของไหว้แด่องค์ตัวเหล่าเอี้ยะ ซึ่งถือเป็นองค์ประธานของศาลเจ้าพ่อเสือ ด้านซ้ายมือคือองค์เจ้าพ่อเสือ ซึ่งมีสองปางด้วยกัน ปางแรกคือปางที่เป็นรูปของเสือเลย และอีกหนึ่งปางที่อยู่ด้านหลัง นั่นก็คือรูปของนายทหารหนุ่มนั่นเองครับ ด้านขวามือนั้นเป็นศาลที่รวมองค์เทพไว้ด้วยกัน มีองค์เจ้าพ่อกวนอูเป็นต้นครับ และก่อนที่จะออกจากประตูก็จะมีองค์ไต่เสียหุกโจ้หรือองค์เจ้าพ่อเฮ่งเจียด้วยครับ ออกมาแล้วอย่าลืมเติมน้ำมันตะเกียงทำบุญกับศาลเจ้าพ่อเสือนะครับ จะได้ส้มมารับประทานเพื่อความเป็นสิริมงคลและยังได้ทำบุญกับศาลด้วยครับ ทุกเช้าวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 6 นาฬิกาเรามาพบกันในเช็กดวงยืนหนึ่ง เชื่อมั่นในไพ่ในผมและในตัวเองกับผมคฑาชิน บัญชร สวัสดีครับ สนับสนุนรายการเช็กดวงยืนหนึ่งโดย PT Max Card Max มี มูให้เต็มแม็ก